แม้เขาจะไม่หล่อ ไม่ได้โดดเด่นจนใครหันมองตั้งแต่แรกเห็น แต่เขากลับมีเสน่ห์ที่คนรอบข้างละสายตาไม่ได้ ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ ไม่ใช่เพราะเงินทอง และไม่ใช่เพราะเขาพยายามเอาใจใครมากกว่าปกติ แต่เป็นเพราะสิ่งหนึ่งที่เขามีอยู่เงียบๆ และใช้มันโดยไม่ต้องอวดอ้าง นั่นคือความเข้าใจคน เขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่พูดกลับมีน้ำหนักจนคนฟังนิ่ง เขาไม่ใช่คนตลก แต่กลับทำให้คนอยู่ใกล้รู้สึกเบาใจอย่างประหลาด เขาไม่ต้องอธิบายว่าตัวเองมีค่า เพราะวิธีที่เขาปฏิบัติต่อทุกคน มันคือคำอธิบายในตัวเอง บางคนพยายามสร้างภาพ แต่เขากลับยอมให้คนรู้จักตัวตนที่แท้ บางคนพยายามแข่งขัน แต่เขากลับเลือกเข้าใจ และยื่นมือให้ในวันที่คนอื่นล้ม ความฉลาดของเขาไม่ใช่เรื่องตัวเลข แต่มันคือการอ่านคนได้ขาดโดยไม่ตัดสิน เขาไม่แสดงออกว่ารู้เยอะ แต่เมื่อใครพูดพลาด เขาจะไม่รีบค้าน เขาแค่ยิ้มเบาๆ แล้วเปลี่ยนประเด็นอย่างนุ่มนวล เพราะเขาเข้าใจว่าในบางช่วงเวลา คนบางคนแค่ต้องการพูด ไม่ได้ต้องการคำตอบ หลายครั้งเขาถูกเข้าใจผิดว่าเงียบ แต่ความเงียบนั้นคือการฟังอย่างลึกซึ้ง เขาให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย เขาทำให้บทสนทนาไม่มีแรงต้าน เขาทำให้ความใกล้ชิดเป็นเรื่องเบาใจ ไม่ใช่ภาระ ผู้หญิงหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพราะอะไรตัวเองถึงชอบเขา แต่อยู่ใกล้แล้วไม่อยากไปไหน ทั้งที่เขาไม่มีรถหรู ไม่มีเสื้อผ้าแพง ไม่มีโปรไฟล์น่าสนใจเหมือนคนอื่น แต่เขากลับมีบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เป็นคำ คนที่เห็นเขาครั้งแรกอาจไม่คิดว่าชายคนนี้จะมีอะไร แต่เมื่อได้พูดคุย เมื่อได้สัมผัสความคิด เมื่อได้เห็นวิธีที่เขาให้เกียรติคนที่อ่อนแอกว่า พวกเขาจะเริ่มรู้สึกว่า ผู้ชายที่ไม่หล่อคนนี้ มีอะไรบางอย่างที่ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือไป ความฉลาดของเขาไม่ใช่เพราะเขาเรียนเก่ง แต่เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรแสดงความอ่อนโยน และเมื่อไหร่ควรแข็งแกร่งเพื่อปกป้อง เขาไม่พยายามเป็นคนดี แต่สิ่งที่เขาทำกลับดีโดยไม่ต้องพยายาม เขาไม่พยายามอธิบายสิ่งที่ตัวเองเป็น เพราะเขารู้ว่าคนที่เข้าใจก็จะเข้าใจเองโดยไม่ต้องให้พูด เขาไม่เคยวิ่งตามคนที่ไม่เห็นคุณค่า เขาไม่เคยอ้อนวอนให้ใครอยู่ต่อ และเขาไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ สิ่งที่เขาทำมีเพียงอย่างเดียว คือรักษาตัวตนที่สงบ มั่นคง และไม่เอะอะ เพราะเขาเข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ต้องพยายามเกินเหตุ ในวงสนทนา เขาอาจจะเป็นคนที่พูดน้อยที่สุด แต่กลับมีคนอยากฟังเขามากที่สุด เพราะทุกคำที่เขาพูดมันไม่ใช่เพื่อโชว์ แต่มันเต็มไปด้วยความหมายที่ลึก เขาไม่สนใจจะเด่น แต่เขาสนใจจะจริงใจ มีคนพยายามถามเขาว่าทำไมไม่ทำตัวให้มีเสน่ห์เหมือนคนอื่น เขาตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆว่า เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ฉันแสดง แต่มันอยู่ที่สิ่งที่ฉันไม่จำเป็นต้องแสดง เขาเข้าใจดีว่า ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา แต่มันคือพลังที่เลือกจะไม่ใช้โดยเปล่าประโยชน์ เขาไม่ได้อยากเอาชนะ แต่เขาอยากเข้าใจ เขาไม่ได้อยากครอบครอง แต่เขาอยากดูแล คนที่เคยหัวเราะเยาะเขาในวันแรกที่เจอ กลับกลายเป็นคนที่เดินมาขอโทษโดยไม่มีคำบังคับ คนที่เคยมองเขาผ่านๆกลับกลายเป็นคนที่พูดชื่อเขาเสมอในวงสนทนา ทั้งที่เขาได้ไม่เปลี่ยนอะไรเลย มีแค่คนอื่นที่เริ่มเห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยพูดออกมา เขาอาจไม่ใช่คนที่ใครอยากถ่ายรูปคู่ แต่เขาคือคนที่ใครก็อยากอยู่ใกล้เมื่อวันแย่มาถึง เขาไม่ใช่คนที่สร้างเสียงหัวเราะ แต่เขาคือคนที่ทำให้ใครบางคนหยุดร้องไห้ได้ เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้คนทั้งโลกชอบ แต่มันคือการทำให้คนบางคนรู้สึกว่าโลกใบนี้อ่อนโยนขึ้นเมื่อมีเขาอยู่ เขาไม่ใช่คนที่มีคำพูดหวานหู แต่ทุกคำที่ออกจากปากเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ เขาไม่รีบร้อนจะพิสูจน์อะไร เพราะเขารู้ว่าเวลาจะเป็นคนอธิบายแทนเขา หลายคนอาจไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายที่ไม่หล่อ ไม่โดดเด่น ถึงมีคนเชื่อใจเขามากขนาดนั้น ความลับไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่ซ่อนอยู่ในการที่เขาไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อย เขาไม่เคยอวดเก่ง ไม่เคยข่มใคร และไม่เคยเอาความเหนือกว่ามาทำให้ใครรู้สึกต่ำต้อย เพราะเขารู้ว่าการยกตัวเองไม่เคยทำให้ใครสูงขึ้นอย่างแท้จริง เขาไม่กลัวคำวิจารณ์ ไม่หวั่นคำสบประมาท และไม่โกรธเมื่อถูกมองข้าม เพราะเขาเข้าใจว่า ความมั่นคงไม่ได้มาจากคำชม แต่มาจากการยืนอยู่กับตัวเองในวันที่ไม่มีใครปรบมือ ผู้หญิงบางคนเคยหลงเสน่ห์ชายรูปหล่อ แต่สุดท้ายต้องร้องไห้กับคำโกหก บางคนเคยเดินตามชายเจ้าคำหวาน แต่ต้องหายใจติดขัดเพราะความไม่จริงใจ เมื่อเจอเขาจึงเปลี่ยนไป เขาไม่พูดมาก แต่สิ่งที่เขาทำกลับมากพอจะรักษาหัวใจใครคนหนึ่งไว้ได้ เขาไม่อ้อน แต่กลับมีคนอยากอยู่ใกล้ เขาไม่แสดงความรักให้เว่อร์วัง แต่ทุกการกระทำกลับทำให้คนรู้สึกปลอดภัยเกินกว่าคำว่ารัก เมื่อเขาเดินจากไป ไม่มีเสียงดัง แต่คนที่เหลืออยู่จะรู้ว่าอะไรบางอย่างขาดหาย เมื่อเขาเงียบ ทุกอย่างจะนิ่ง แต่ในความนิ่งนั้นมันคือความเคลื่อนไหวที่สะเทือนใจมากที่สุด เขาไม่ใช่คนที่ทำให้ใครตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น แต่เขาคือคนที่ทำให้ใครหลายคนรักไม่ลงเมื่อจะจากไป ไม่ใช่เพราะเขาเปลี่ยนชีวิตใคร แต่เพราะเขาอยู่ข้างๆ ในช่วงที่ชีวิตใครคนนั้นแทบจะพัง เขาไม่เสนอทางออก เขาแค่นั่งเงียบๆ ฟัง ฟังด้วยใจ ไม่ใช่เพื่อจะตอบ เขาไม่ถามซ้ำหากใครยังไม่พร้อมจะเล่า เขาไม่เร่งใครให้ลุก หากใครยังล้มไม่สุด เขาเพียงแค่เฝ้าดู และพร้อมจะพยุงเมื่ออีกฝ่ายต้องการจริงๆ สิ่งที่เขาทำไม่ได้ซับซ้อน แต่กลับหายากเหลือเกินในโลกที่คนสนใจแต่ตัวเอง หลายคนหลงรักเพราะความดี แต่เขาคือคนที่ถูกหลงรักเพราะความนิ่งที่ไม่ทิ้งใครในเวลาที่ไม่เหลือใคร เขาไม่พูดว่าไม่เป็นไร แต่เขาจะส่งสายตาที่ทำให้รู้สึกว่า ฉันเข้าใจ เขาเคยถูกบอกว่าเชย เพราะไม่แต่งตัวตามกระแส เพราะยังใช้โทรศัพท์รุ่นเก่า และยังชอบนั่งเงียบๆในร้านกาแฟมุมเดิม แต่ใครจะรู้ว่าในความเชยเหล่านั้น มันซ่อนสมองที่เฉียบคม และหัวใจที่ลึกเกินใครจะเข้าถึง เขาไม่ใช้คำพูดเพื่อให้ใครสะเทือน แต่เขาใช้ความคิดเพื่อให้ใครบางคนอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาไม่ใช้คำคมเพื่อสร้างภาพ แต่เขาใช้ความเงียบเพื่อฟังในสิ่งที่ไม่มีใครฟัง มีคนเคยบอกว่าเขาไม่น่าสนใจ แต่นั่นเป็นเพราะคนเหล่านั้นมองแค่ผิวเผิน คนที่เข้าใจเขาจริงจะรู้ว่าเขาไม่ใช่แค่คนน่าสนใจ แต่เป็นคนที่น่าจดจำ เขาไม่พยายามแสดงความฉลาด แต่เมื่อใครสักคนเผชิญปัญหาที่ซับซ้อน เขาจะค่อยๆชี้ให้เห็นมุมที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันสังเกต ไม่ใช่เพื่อให้ใครรู้ว่าเขาเก่ง แต่เพื่อให้คนตรงหน้าเห็นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขาไม่ใช่ผู้นำที่ยืนอยู่บนเวที แต่เขาคือคนที่คอยจัดแสงให้คนอื่นได้เปล่งประกาย เขาไม่ต้องเป็นจุดศูนย์กลาง แต่กลับทำให้ใครหลายคนรู้สึกมั่นคง เพียงเพราะเขายังอยู่ในมุมเงียบๆ เวลามีคนทะเลาะกัน เขาไม่เลือกข้าง แต่เขาจะคอยฟังทั้งสองฝั่งโดยไม่เร่งตัดสิน เขารู้ว่าคนที่ทะเลาะกันส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการให้ใครชนะ พวกเขาแค่ต้องการให้ใครสักคนเข้าใจ ในห้องที่มีเสียงดัง เขาคือความเงียบ ในช่วงเวลาที่ทุกคนแสดงความเห็น เขาคือความนิ่งที่รอฟัง ในวันที่ทุกอย่างสับสน เขาคือความแน่ชัดที่ไม่พูดเกินจำเป็น มีผู้หญิงคนหนึ่งเคยบอกว่า เธอไม่เคยมองเขาเลยในวันแรก แต่ตอนนี้กลับไม่กล้ามองใครอื่น เพราะเธอรู้ว่าคนแบบเขาหาไม่ได้อีก เขาไม่ได้ยืนอยู่ในความฝันของใคร แต่เขาเป็นคนที่ทำให้ความฝันของใครบางคนเป็นจริง เขาไม่สัญญาอะไรเลย แต่เขากลับรักษาทุกอย่างด้วยความสม่ำเสมอ เขาไม่พูดถึงความรัก แต่ทุกการกระทำของเขาคือคำว่ารักที่ชัดกว่าคำพูดใด ๆ เขาคือคนธรรมดาที่มีผลกับหัวใจของคนหลายคนโดยไม่ต้องพยายาม ไม่ใช่เพราะเขาดีที่สุด แต่เพราะเขาจริงที่สุด เขาไม่เคยเอาความดีมาอ้าง ไม่เคยพูดว่าตัวเองซื่อสัตย์ แต่คนที่อยู่ใกล้เขาจะรู้สึกปลอดภัย โดยไม่ต้องมีหลักฐานใด ๆ เขาไม่ถามว่าคนอื่นคิดยังไงกับเขา เพราะเขาไม่ต้องการเปลี่ยนตัวเองตามคำตอบเหล่านั้น เขาไม่ใช่คนมีเสน่ห์ในแบบที่สังคมมองหา แต่เขาคือคนที่มีพลังพิเศษในการทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เขาไม่ต้องแต่งตัวหรู แต่เขาแต่งจิตใจให้เรียบร้อยกว่าภายนอกเสมอ เพราะเขาเชื่อว่าความประณีตของคนอยู่ที่วิธีที่เราปฏิบัติกับคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่สวมใส่ เวลามีคนพูดจาไม่ดีใส่เขา เขาไม่โต้เถียง เขาเพียงแต่ยิ้มแล้วเดินต่อ เขารู้ว่าไม่ใช่ทุกเสียงที่ควรเก็บไว้ในใจ เขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรให้พลัง เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในห้อง แต่เขากลับเป็นคนที่ทุกคนถามความคิดเห็นเมื่อถึงทางตัน เขาไม่ชี้นิ้วสั่ง แต่เขาทำให้คนอยากเดินตาม เขาเคยผ่านความผิดหวัง เขาเคยถูกหักหลัง แต่เขาไม่เคยปล่อยให้บาดแผลเหล่านั้นเปลี่ยนเขาเป็นคนที่เย็นชา เขายังอ่อนโยน แม้โลกจะไม่อ่อนโยนกับเขา และสิ่งนั้นเองที่ทำให้เขาโดดเด่น ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่ง แต่เพราะเขาอ่อนโยนโดยไม่กลัวจะถูกทำร้ายอีก ผู้คนจึงดึงดูดเข้าหาเขาโดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยบอกใครว่าตัวเองพิเศษ แต่เขากลับกลายเป็นคนพิเศษในความทรงจำของใครหลายคน ไม่ใช่เพราะเขาทำอะไรยิ่งใหญ่ แต่เพราะเขาทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความตั้งใจ เขาจำวันเกิดของเพื่อนร่วมงาน เขาไม่ลืมคำพูดที่ใครเคยบอกไว้ตอนเศร้า และเขายังส่งข้อความสั้นๆ ในวันที่ใครบางคนคิดว่าตัวเองไม่มีใคร เขาอาจจะไม่มีคำพูดปลอบใจที่สวยหรู แต่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอในวันที่โลกของใครบางคนไม่สดใส เขาไม่ถามว่าช่วยอะไรได้บ้าง แต่เขาจะทำในสิ่งที่ควรทำก่อนคำขอจะหลุดจากปาก ผู้หญิงหลายคนเริ่มมองเขาด้วยสายตาเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะเขาหล่อขึ้น แต่เพราะเขาไม่เหมือนใครที่เคยผ่านมา เขาไม่ทำให้รู้สึกพิเศษเพียงชั่วคราว แต่เขาทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในทุกวินาทีที่อยู่ใกล้ เขาอาจจะไม่เก่งเรื่องการสร้างความโรแมนติก แต่เขาเก่งเรื่องการรักษาน้ำใจ เขาไม่พูดว่ารัก แต่เขาจำได้ว่าคนที่เขารักแพ้ดอกไม้ชนิดไหน ชอบดื่มกาแฟแบบไหน หรือกลัวอะไรในตอนกลางคืน เขาไม่ได้มอบของขวัญราคาแพง แต่เขามอบความสบายใจที่ไม่มีขายที่ไหนในโลก คนที่เคยผ่านความวุ่นวายจะรู้ทันที ว่าเขาคือความนิ่งสงบที่ควรค่าแก่การรักษา เขาไม่ได้แสดงให้ทุกคนเห็น แต่เขาทำให้คนที่สำคัญรู้ว่า คุณต้องไม่เข้มแข็งตลอดเวลา ฉันจะอยู่ตรงนี้ และประโยคนั้นไม่ได้มาจากปาก แต่มาจากการกระทำที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ต้องพูดซ้ำสักคำ
เขาไม่เคยแข่งขันกับใคร เขาแค่พยายามเป็นเวอร์ชั่นที่สงบและมีความสุขที่สุดของตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ทะเยอทะยาน แต่เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่การแซงใคร มันคือการไม่หลงทางจากตัวเอง เขาไม่เคยอิจฉาเวลาคนอื่นได้ดี ตรงกันข้าม เขาเป็นคนแรกที่ยกมือ ปรบมือ และเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร แต่ใจเขายินดีอย่างแท้จริง เพราะเขาเข้าใจว่าแสงของคนอื่นไม่เคยดับแสงของตัวเอง เขาไม่พยายามสะสมคนรู้จัก แต่เขาใส่ใจคนที่รู้จักเขาอย่างลึกซึ้ง บางทีเขาอาจไม่มีเพื่อนเป็นร้อย แต่คนที่เหลืออยู่ข้างเขา คือคนที่ไม่ทิ้งกันเมื่อไม่มีอะไรเหลือให้ภูมิใจ เขาไม่เคยยืนอยู่ในจุดที่สูงที่สุด แต่เขามักอยู่ในจุดที่มั่นคงที่สุด เขาไม่ทำให้ใครว้าว แต่เขาทำให้ใครบางคนหยุดวิ่ง เพราะอยู่กับเขาแล้วไม่ต้องพยายามเป็นใคร ผู้หญิงบางคนเคยพูดว่า เธอไม่รู้ว่าอะไรทำให้เธอไว้ใจเขาเร็วขนาดนั้น แต่พอคิดไปคิดมา มันอาจเป็นเพราะเขาไม่พยายามให้เธอไว้ใจเลย เขาแค่เป็นเขา และความเป็นเขานั้นไม่มีพิษภัย เขาไม่ใช่คนที่พูดว่า ฉันจะอยู่กับคุณ แต่เขาคือคนที่ไม่พูดเลย แต่ไม่เคยหายไปไหน เขาไม่ร้องขอให้ใครเลือกเขา แต่คนที่เคยอยู่ใกล้ กลับเลือกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่รู้ตัว เขาไม่เคยประกาศว่าตัวเองเป็นคนดี แต่ทุกครั้งที่เกิดปัญหา เขาจะเป็นคนแรกที่ก้าวเข้ามาช่วย โดยไม่ถามว่าใครทำ เขาไม่ใช้ความดีเพื่อให้ใครยอมรับ แต่เขาทำเพราะมันถูกต้อง แม้บางครั้งจะไม่มีใครเห็น แม้บางครั้งจะไม่รับคำขอบคุณ เขาไม่ใช่คนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เขาชอบสิ่งเรียบง่าย ซื่อสัตย์และชัดเจน เขาไม่ตามหาเรื่องตื่นเต้น แต่เขาสร้างความมั่นคงให้คนที่อยู่รอบข้างโดยไม่รู้ตัว ในโลกที่ทุกคนแข่งขันกันเพื่อจะเป็นที่หนึ่ง เขาคือคนที่เลือกจะถอยมาอยู่ข้างหลัง เพื่อดูแลคนอื่นให้ก้าวไปข้างหน้า เขาอาจไม่ได้อยู่ในแถวหน้าของความสำเร็จ แต่เขาอยู่ในเบื้องหลังของหลายความสำเร็จที่ใครบางคนจดจำ เขาไม่ต้องการยืนอยู่บนเวที เขาแค่ต้องการให้คนที่เขารักมีที่ยืนที่มั่นคง และถ้าต้องยืนคนเดียวเพื่อให้คนอื่นได้นั่ง เขาก็ยินดีโดยไม่ลังเล เขาไม่เคยชอบความวุ่นวาย เขาเลือกความสงบ ไม่ใช่เพราะเขาไม่กล้าเจอโลก แต่เพราะเขารู้ว่าในความเงียบมีคำตอบมากกว่าคำพูด และนั่นแหละที่ทำให้เขามีคนหลง ไม่ใช่เพราะเขาสร้างภาพ แต่เพราะเขาคือภาพที่ไม่ต้องแต่ง คือความจริงที่ไม่ต้องเรียกร้อง คือความมั่นคงที่ไม่ต้องประกาศ
เขาไม่ใช่คนที่ใครมองแล้วต้องร้องว้าว แต่เขาคือคนที่เมื่อมองซ้ำแล้วซ้ำอีก ยิ่งเห็นยิ่งรู้สึกว่าอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตา แต่เพราะเขามีแววตาที่นิ่ง ลึกและปลอดภัย มีท่าทีที่ไม่รีบร้อน ไม่เอาชนะ เขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าชีวิตต้องไม่วิ่งตลอดเวลา เขาไม่พยายามยัดเยียดคำแนะนำ แต่เมื่อใครเปิดใจฟัง เขาจะพูดในจังหวะที่พอดี เขาไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ แต่เขาคือแรงบันดาลใจที่มีชีวิตจริง เขาไม่ต้องยกตัวอย่างใคร เพราะแค่เห็นเขาใช้ชีวิตก็รู้แล้วว่า ความนิ่ง ความคิด ความเข้าใจ มันหล่อเลี้ยงคนคนหนึ่งได้ขนาดไหน ผู้หญิงบางคนที่เคยคิดว่าต้องการแต่คนที่มีความมั่นใจสูง คนที่กล้า คนที่เสียงดัง กลับพบว่าความมั่นใจที่แท้จริงอยู่ในความนิ่งของเขา อยู่ในการที่เขากล้ารับฟังโดยไม่รีบตอบ อยู่ในการที่เขาไม่ต้องแสดงอะไรเลย แต่กลับทำให้รู้สึกว่า นี่แหละ คนที่ไว้ใจได้จริง เขาไม่ใช่คนที่เดินมาแล้วทุกคนต้องหันมามอง แต่เขาคือคนที่เมื่อเดินออกไป ทุกคนจะรู้สึกว่าขาดบางอย่าง ไม่ใช่เพราะเขาเคยสร้างความวิเศษ แต่เพราะเขาเคยอยู่ตรงนั้นแบบเรียบง่ายแต่มากความหมาย เขาไม่ทำตัวให้ยากจะเข้าใจ แต่เขาลึกพอที่จะทำให้คนที่อยากเข้าใจต้องใช้หัวใจมากกว่าแค่สายตา และนั่นแหละที่ทำให้เขาน่าหลงไหล เพราะเขาไม่ใช่คนที่ยื่นทุกอย่างให้เห็นตั้งแต่แรก แต่เขาคือคนที่ทุกย่างก้าวทำให้เราอยากรู้จักมากขึ้น โดยไม่ต้องมีคำเชิญ เขาไม่พาตัวเองเข้าไปในที่ที่มีแต่การเปรียบเทียบ เพราะเขาเชื่อว่าแต่ละคนมีเวลาที่เหมาะสมของตัวเอง เขาไม่รู้สึกด้อยเมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จ และไม่รู้สึกเหนือเมื่อเห็นใครกำลังล้ม เขาแค่ใช้ทุกวันอย่างเข้าใจ และไม่รีบเร่งไปตามเสียงรอบข้าง ในเวลาที่คนส่วนใหญ่เร่งเดินเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย เขาคือคนที่หยุดเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองว่ายังอยากไปทางนั้นอยู่หรือเปล่า เขาไม่กลัวการช้ากว่าใคร เขากลัวแค่อย่างเดียว คือไปผิดทางเพราะเชื่อคนอื่นมากกว่าตัวเอง เขาเคยถูกมองข้าม เคยถูกมองว่าเฉยชา แต่เขาไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเรียกความสนใจ เพราะเขาไม่ต้องการให้ใครมองเห็นจากเปลือก เขาต้องการให้คนที่มองเข้ามาเจอความจริงที่ไม่ซ่อน เขาไม่ใช่คนที่สร้างความตื่นเต้นในทุกวินาที แต่เขาคือคนที่สร้างความนิ่งในวินาทีที่วุ่นวายที่สุด คนแบบเขาอาจไม่ได้ทำให้คุณหัวเราะดัง แต่เขาจะเป็นคนที่คุณคิดถึงในวันที่เงียบเกินไป ความน่าหลงใหลของเขาไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่อยู่ในช่วงที่เขาเงียบและคุณเริ่มคิดถึงเสียงของเขา ไม่ใช่เพราะเขาเปล่งเสียงได้ไพเราะ แต่เพราะเสียงของเขาเคยปลอบคุณได้โดยที่คุณไม่รู้ตัว เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกลางของทุกเรื่อง แต่เขาคือคนที่ทุกคนหันไปหาเมื่อความแน่นอนในใจเริ่มสั่นคลอน เขาคือสมดุลในความผันผวน คือความอ่อนโยนในวันที่แข็งกร้าว คือพื้นที่ปลอดภัยที่ไม่ต้องอธิบาย
เขาไม่ใช่คนที่ใครจำได้เพราะเรื่องราวอลังการ แต่เขาคือคนที่ใครหลายคนลืมไม่ลง เพราะเรื่องเล็กๆที่เขาทำโดยไม่หวังผล เขาเคยช่วยคนแปลกหน้าโดยไม่ถามชื่อ เขาเคยหยุดฟังคนที่ไม่มีใครฟัง เขาเคยแบ่งขนมชิ้นเดียวในวันที่ตัวเองก็หิว ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพ แต่เพราะเขาเป็นแบบนั้นโดยธรรมชาติ เขาไม่เคยบ่นว่าโลกใจร้าย เพราะเขาเข้าใจว่าโลกมีทั้งด้านอ่อนโยนและด้านแข็งกร้าว สิ่งที่เขาทำจึงไม่ใช่การหลบหนี แต่คือการวางใจให้มั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เขาไม่คาดหวังให้ใครเข้าใจทุกอย่าง แต่เขาเลือกจะไม่ทำร้ายใคร แม้ในวันที่ตัวเองเจ็บ เขาไม่เป็นคนที่พูดว่าฉันโอเคเพื่อให้ทุกคนสบายใจ แต่เขาพร้อมจะบอกว่าวันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ด้วยความจริงใจ และในเวลาเดียวกัน เขาก็พร้อมจะฟังคำว่าฉันท้อโดยไม่มีคำตัดสิน นั่นคือเหตุผลที่คนรอบข้างไว้ใจเขา เพราะเขาไม่ใช่คนที่เก่งทุกอย่าง แต่เขาคือคนที่อยู่กับความไม่สมบูรณ์ได้อย่างเข้าใจ
ในวันที่คนรอบตัวเจอเรื่องเลวร้าย เขาอาจไม่ได้พูดคำปลอบใจยืดยาว แต่เขาจะวางมือลงบนบ่าเบาๆ ไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ เขาไม่เคยเร่งใครให้ลุกขึ้นเร็ว เขาไม่เคยบอกว่าพอแล้วหยุดเศร้าได้แล้ว เขาแค่ปล่อยให้คนค่อยๆหายใจในจังหวะของตัวเอง เพราะเขาเข้าใจดีว่า บางการฟื้นฟูต้องใช้ความเงียบไม่ใช่คำพูด เขาไม่ต้องการให้ใครจำเขาเพราะคำคม แต่เขาอยากให้คนที่เคยอยู่ใกล้ รู้ว่าเขาเป็นที่พึ่งได้เสมอ เขาไม่วางตัวว่าเป็นที่ปรึกษา แต่เมื่อใครเปิดใจ เขาจะรับฟังเหมือนเรื่องนั้นสำคัญที่สุดในโลก เขาไม่แสดงออกว่าเข้าใจทุกเรื่อง แต่เขามีวิธีทำให้คนเล่าเรื่องรู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว ผู้คนเริ่มกลับมาหาเขาไม่ใช่เพราะเขาเรียก แต่เพราะในชีวิตที่วุ่นวาย พวกเขาคิดถึงใครสักคนที่ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่บังคับ และชื่อของเขามักปรากฏในความคิดเหล่านั้นเสมอ เขาไม่เปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกคน แต่เขาให้พื้นที่กับทุกคนโดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เขาไม่พยายามเป็นเหมือนใคร แต่เขาทำให้ใครบางคนอยากเป็นแบบเขา ไม่ใช่เพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เพราะเขาสงบ ซื่อสัตย์และมั่นคงเกินกว่าที่ใครจะมองข้ามได้ เขาเคยถูกทิ้งไว้ข้างหลังในกลุ่มเพื่อน แต่วันหนึ่งเมื่อทุกคนวิ่งจนเหนื่อย เขาคือคนเดียวที่ยังอยู่กับตัวเองโดยไม่หลงทาง เขาไม่ได้เร็วที่สุด แต่เขาไม่ล้มกลางทาง เขาไม่ดังที่สุด แต่เขายังชัดเจนแม้ในความเงียบ คนบางคนอาจไม่ทันสังเกตว่าเขาสำคัญ จนวันที่เจอคนมากหน้าที่พูดเยอะแต่ทำได้น้อย ถึงตอนนั้นพวกเขาจะนึกถึงคนที่พูดน้อยแต่ทำจริง และจะพบว่าเขาอยู่ในความทรงจำโดยไม่ต้องฝืน
เขาไม่เคยสร้างเงื่อนไขในการให้ความรัก ไม่ต้องการให้ใครเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้รับความใส่ใจจากเขา เพราะเขาเชื่อว่า ความรักที่แท้จริงไม่ควรมีคำว่าถ้าอยู่ข้างหน้า เขารักโดยไม่มีแผน ดูแลโดยไม่มีข้อแม้ และเชื่อในคุณค่าของคนที่อยู่ตรงหน้า โดยไม่เอาอดีตมาผูกมัด เขาไม่ใช่คนที่ทำให้รู้สึกหวือหวาในวันแรก แต่เขาคือคนที่เมื่อได้รู้จักไปนานๆ จะทำให้คุณหันกลับมาถามตัวเองว่า ก่อนหน้านี้อยู่โดยไม่มีเขาได้ยังไง เขาอาจไม่ได้มีเรื่องเล่าที่น่าตื่นเต้น ไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่ดึงดูดสายตา แต่เขาคือคนที่มีคำถามที่ลึก พอจะทำให้คุณหยุดคิด และมีความเข้าใจที่ลึก พอจะทำให้คุณหยุดหนี เขาอาจไม่เคยบอกรัก แต่เขาจำได้ว่าคุณไม่ชอบแสงไฟแรงเกินไป
เขาอาจไม่ซื้อของแพง แต่เขาจะส่งข้อความสั้นๆ ในวันที่คุณเหนื่อยเกินกว่าจะพูด เขาไม่ต้องเป็นทุกอย่างที่คุณอยากให้เป็น แต่เขาจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่รู้ตัว เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนือใคร แต่เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องเหนือใครก็มีคุณค่า เขาคือคนที่ไม่ต้องอยู่ในแสงไฟ แต่เมื่อเขายืนอยู่ในความมืด คุณจะรู้ทันทีว่า นั่นคือคนที่คุณอยากเดินเคียงข้างไปนานๆ เขาไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่ใครหลงรัก เพราะเขาไม่เคยพยายามเป็นใครที่น่าหลงรัก เขาแค่ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์กับความรู้สึก เขาไม่ซ่อนความเศร้า ไม่แต่งเติมความสุข ไม่ยกตัวเองให้สูง และไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครเอื้อมถึงง่ายขึ้น เขาเดินช้า พูดช้า และคิดก่อนเสมอ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มั่นใจ แต่เพราะเขาให้ความสำคัญกับทุกคำ ทุกจังหวะ ทุกคนที่อยู่ตรงหน้า เขาไม่ยอมเสียสิ่งสำคัญไปเพียงเพราะรีบตัดสิน เขาอาจไม่ได้ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่เขาทำให้หัวใจรู้จักคำว่านิ่ง เขาอาจไม่ได้ทำให้ทุกวันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ แต่เขาทำให้ทุกวันมีความหมาย และเขาอาจไม่ได้ทำให้คุณยิ้มจนลืมทุกอย่าง แต่เขาทำให้คุณกล้ายิ้มอีกครั้ง ในวันที่คุณเคยคิดว่าจะไม่มีใครเข้าใจ นั่นแหละคือเสน่ห์ของคนที่ไม่ได้หล่อ แต่กลับน่าหลง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาพยายามจะเป็น แต่เพราะเขาเป็นตัวเอง ในแบบที่โลกนี้ต้องการมากกว่าที่มันรู้ตัว เขาไม่ได้ดึงดูดคนด้วยรูปลักษณ์ แต่เขาทำให้คนอยากอยู่ต่อด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถหาได้จากใครอื่น เขาไม่ต้องสวมหน้ากาก เขาไม่ต้องแต่งบท เขาไม่ต้องพูดซ้ำ เพราะความจริงใจของเขาดังพอโดยไม่ต้องเปล่งเสียง